รถไฟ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 
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนคิดว่าผมจะ
ไปเลยพี่
<laughs> หนุนคิดเหมือนพี่เลยว่ะ
โอเค
<laughs> ไปแล้ว <laughs> หนุนคิดเหมือนพี่เลยว่ะ <laughs> เฮ้ยเป็นไงทุกคนว้านตามรถไฟครับโอ้โหรถไฟวิ่งโคตรช้า เรามาจี้ตูดรถไฟกันเลยครับโอ้โหสุดยอดเป็นไง
อย่าให้ว่าง
อย่าให้ว่างครับบอกเลย ขับจี้ตูดรถพวกเดียวกันมันน่าเบื่อครับโอ้เสียนุนไปนู่นละ แหวนแรงจัด แวนแวนแวน
เออพี่รถไฟพี่รถไฟสองขบวน
ใช่มันมีสองขบวนเอ้ยไอ้เหี้ยไม่สวนมายังไงวะ ไอ้เหี้ย ตกใจหมดเลย
ผมบอกพี่แล้ว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator 19 นะครับผมวันนี้พวกผมก็จะมาขนดินนะครับแต่ว่าวันนี้เราได้รถคันใหม่มานะครับผมเป็น
แม่แล้ว
FXZ 360 นะครับ ไฟโคตรเยอะอ่ะทุกคนนี่
อ๋อคันนี้พี่ไม้ทำครับพี่ไม้ทำนะครับคันนี้
จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ทำหรอกนะครับผมไปเปิ
ไปเปิดหัว
ดหัวรถของคนอื่นมานะครับ <laughs> ผมเอารถคนอื่นมาเปิดหัวนะครับ
ก็เนี่ย
ก็
ก็วัน
ได้มาแบบที่เห็นนะครับ นี่
นี้เราจะ ขนดินทำอะไรดีพี่วันนี้
ใช่ขนดินไปส่งลูกค้าครับผมตรงไร่หมายเลข4นะครับเอ๊ะเดี๋ยวตามพี่มาก็ได้มา ไปครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย
เหรอ
โอ้โหบรรเลงเสียงแต่เลยฝั่งโน้น อาจจะแหลกหน่อยนะทุกคนถ้าแหลกก็ขออภัยหน่อยนะครับ
แต่ ไม่ ไป
ไปเรา ไอ้เกมมันมีระบบเกียร์ด้วยนะเกมลองฟังดีๆมันมีระบบเกียร์ด้วยนะคันนี้ฟังดีๆ
อะไรนะพี่
มันใส่เกียร์ให้ด้วย
มีตัดเกียร์มีเสียงตัดเกียร์นู่น
ใช่อู้โคตรแรงอ่ะทุกคนแม่งวิ่งได้320อ่ะ เกม
ใช่ผมควันขึ้นเลยอ่ะ
เชี่ย โอ้โหโคตรแรง
พี่ถึงไหนละ พี่เข้าตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
มาอีกมาอีกนี่นี่นี่ตรงมาเลยตรงมาเลย
อ๋อพี่ไม้อยู่หน้านู่นเหรอ
ใช่
พี่หนุนตามไม่ทันพี่รถเรามันเลย
<laughs> เฮ้ย
หนุน
ของพี่เหยียบ
ทันไหมหนุน
ฮัลโหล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 มาแล้วมาแล้ว
แป๊บเดียวอ่ะ เอ้ย
ทันไหม
หนุนตามไม่ตันหนุนโอ้โหรถพี่โคตรแรงอ่ะบอกเลย
โอ้คว่ำคว่ำคว่ำแล้วคว่ำแล้วโอ้ยชนปั๊มโอ้โหรถผมชนปั๊ม
หนุนเลยปั๊มมานะ ก่อนถึงทางรถไฟเลี้ยวซ้ายนะนี่
รถผมวิ่งได้แค่83เลย
<laughs> รถพี่วิ่งได้320อ่ะโคตรแรง
ใช่เหรอพี่
ใช่เนี่ย
ใช่ล้อคันนี้วิ่งไวมากแรงมาก
โอ้ยเดี๋ยว ขายรถทิ้งซื้อใหม่ดีกว่ามั้ง
<laughs>
ซื้อใหม่ซื้อใหม่หนุนไม่งั้นไม่ทันแน่
แรงจริงแรงจริงคันนี้แรงจริง
เออผมใส่
เป็นไงทุกคน10 ล้อวิ่งได้320อ่ะทุกคนมาเหอะ
พ่วงแล้วผมจะคว่ำ
จะ
รถคงรถแข่งก็มาเหอะครับพร้อมบวกอ่ะจังหวะนี้
บ้า
เดี๋ยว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 เราทำกระบะซิ่งนะพี่เนาะแข่งกัน
ฮะ
แข่งกันขนหนักนะพี่กระบะซิ่ง
ได้เลย จริงๆแล้ววันนั้นพี่ก็ทำได้นะแต่ว่า
คนขับบัก
มันใช่ใช่มันบั๊กคนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเลี้ยวมาทางนี้
เราจะลงไปในเหมืองกันเหรอพี่
ใช่แล้วครับนี่ทางเข้ามันอาจจะแคบๆหน่อยนะต้องค่อยๆมาอุ๊ยกระตุกว่ะ
พี่ไม้ไปนู่นละอ๋อนุนขายรถนุนขายรถไงพี่
เขา ซื้อรถ
ซื้อรถ
อ๋อหนุนกลัวรถไม่แรงใช่ไหม
มาแล้วมา
เรามีลูกเราต้องทิ้ง ระยะนะนุน
ค่อยๆลงนะเดี๋ยวคว่ำนะตรงนี้
โอ้ข้างในเอาเรื่อง
โอ้โหอันนี้คือทางลงเหมืองนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหมืองหินหรือเหมืองอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ ปาโททางลงโคตรชันอ่ะนี่ถ้ารถไม่แรงมานี่จบแน่นอน ขึ้นไม่รอดนะครับ
ขึ้นไหวไหมนะ เราจะขึ้นไหวไหมผมนี่แหละติดนู่นมาจะขึ้นไหวไหมนั่นแหละ
เอ้ยขึ้นไหว
เออเดี๋ยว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 พี่ผมถึงปั๊มแล้วพี่
มองมาเรื่อย
เลยปั๊มมาเลยปั๊มมาวิ่งตรงมาเรื่อยๆแล้วก็
ๆมันจะมีซอยเล็กๆอ่ะที่เรียกว่ารัก
ก่อน ก่อนถึงทางรถไฟ มันจะมีซอยเล็กๆอยู่ ก่อนถึงทางรถไฟนะ
นนดูเราในแมปหนูกดเก้าดูแมป
ใช่
เหมืองหินพี่
เหมืองหินใช่ไหม มีเครื่องขุดหินด้วยอ่ะ โคตรใหญ่
อ๋อก่อนถึงรถไฟมีซอยซ้ายมือใช่ไหม
ใช่ใช่เอ้ย
ใช่แล้วเป็นซอยเล็กๆอ่ะแล้วก็ตรงมาเลยทางเข้ามันจะอยู่ข้างๆบ้านอ่ะ
ใช่ใช่ เราจะเข้าซอกหนุนเห็นรอยรถเปล่า
เออหนุนมาตามรอยรถก็ได้ง่ายดี มาแล้วจ้ามาแล้ว
ไม้วางเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคน
มาแล้วผมเข้ามาทำอะไรในบ้านเขาเนี่ย
เรียบร้อย
โอ้ยมีน้ำด้วย
อย่าบอกนะ
ข้าวโพดครับ ขึ้นไม่ได้พี่
ได้กด N ก่อน
ตัว โอเค
<laughs>
โหทาง
ไอ อันนี้นะ SOIL นะซอซออะไรสักอย่างนี่แหละพี่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ซอยซอย
ซอยเออซอย นี่เหมืองหินนะครับทุกคน
โอ้ย
นู่นอุ้ยนู่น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  <laughs> หนุนลอยมาแบบนั้นเลยเหรอโอ้โหสุดจัดเลย
ไหน
เป็นไงครับทีมงานผมสุดยอดแต่ละคน
เมืองหินเมืองหินแต่เราเอาขนดินหมายความว่าไงพี่
นี่ ไม่เรามาขนดินไง แบบว่าหลังจากมันจะมีหินเอ้ยไม่ใช่มันจะมีดินอ่ะเวลาเขาขุดหินอ่ะนึกออกไหม
อ๋อมันเป็นส่วนเกินนะพี่
อ่าใช่ใช่มันจะเป็นหน้าดินอ่ะเขาต้องขุดหน้าดินออกแล้วก็ค่อยจะมีหิน เขาก็จะเอาดินไว้ให้เรามาขนแบบนี้แหละ
อันแรกเลยใช่ไหม
อัน
ใช่ตัวเอสตัวเอส
ตัว S นะอันที่สองอ่ะ
อันที่สอง
อ้าวผมอันแรกไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเทเดี๋ยวเทเดี๋ยวเทไว้ด้าน
ไม่เป็นไร
ส่วนเกินส่วนเกิน
หน้า
<laughs>
เกินส่วนเกิน ปาดแฝดสามครับผมเป็นไง อู้แหลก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 ปาโท
แต่
ไปละ เดี๋ยวเราจอดรอทีมงานก่อน เนี่ยทุกคนดูดิ เป็นเครื่องขุดหินน่ะขุดเหมืองอ่ะทุกคนดูดิโคตรใหญ่อ่ะโอ้โห
ประเทศเขาใช้อะพี่ดูโซ่ตะขาบดี
โซตะขาบนี้รถเทรลเลอร์อะขน
เหมือนเหมือน เหมือนตัวขับเคลื่อน มันเหมือนตัวขับเคลื่อนของนาซาเวลาขนย้ายจรวดทีนึงนะพี่
โอ้โห
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มันใหญ่เท่ากันมันใหญ่เท่ากัน มาพี่
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อันนี้เป็นรถของมะตูมไม่ใช่เหรอคันเนี้ย
ใช่พี่มะตูม
ใช่
ก็ไอปาล์มมันสั่งทำที่มะตูม
โอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่นี่
รถผมจะขึ้นไหวไหมเท่านั้นแหละเอาดูผมใส่นะครับใส่พ่วงโอ้โห
ก็โหดอยู่
โอ้พี่ใส่พ่วง โอ้โคตรโหดแล้วผมฟรีล้อฟรีอะตอนนี้
แมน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 โอ้โหเป็นไงเกม
ไอที่เราอยู่นี่ใส่พ่วง
แรงใช้ได้อ่ะแรงใช้ได้
เอ้
เราไปก่อนนะนน
เอาเอา
ย
เราชะลอไม่ได้
เก็บไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ปาดแหลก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 มันคือแหลกแท้
เราชะลอเราขึ้นไม่ได้แน่นอน
โอ้รถพี่ไปเร็วเลยนี่
โอ้ก็ผมใส่พ่วงอะเนาะพี่
<laughs>
พี่ดูผมใส่พ่วงดิโอ้โหคนอย่างโหดอะ
อันนี้เครดิตตัวรถน้องมะตูมนะครับผมช่างมะตูมนะอันนี้ ให้เครดิต
มะตูมฟูลออปชั่นครับ
ใช่แล้วครับ
ถ่ายรูปมัวแต่ถ่ายรูปเกือบล่วงไหมล่ะเกือบล่วงแล้วไหมล่ะผม
เดี๋ยวพี่ไปรอหน้าบ้านแล้วกัน
โอ้พี่ ออกทางเดิมใช่ป่ะพี่
ใช่ โหรถพี่ขึ้นสบายอ่ะเกมไปไง
ก็ปกเออรถจริงๆรถผมก็ขึ้นสบายนั่นแหละแต่ ผมใส่รูปไงธรรมดา
<laughs> เอ้ย
ธรรมดาของรถแรงอะครับก็ขนทีเดียวกะเอารวยอะครับที่ดูแล้วกัน
ก็เอาเลย นี่ ความแหลกเริ่มมาเยือนแล้วครับ
โอ้ย ตีโค้งตีโค้งตีโค้ง
เฮ้ยมีแต่
รถเรามีไฟวิ่งด้วยนะทุกคนนี่
มีแต่
เพราะหวอ
มีแต่หกปากมีแต่หกปากด้วยบนหลังคาเลย
เอา
ใช่
มันคืออะไรยังไง
พวกแต่พวกหวอย
อ๋อหวอแต่หวอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แค่ไปใส่ตรงนั้นก็ได้เกมแค่ไปใส่อะไรก็ได้หนุนกำลังขึ้นมา
หนุนล่ะ หนุนไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ
ล่วงแล้วพี่เมื่อกี้ล่วง
ผมแซงหนุนมาเมื่อกี้ เพราะว่าหนุนมันชะลอเพราะว่าผมจะหยุดผมหยุดไม่ได้ผมชะลอไม่ได้รถผม
เดี๋ยวเรารออีกคนก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูหนุนหน่อยดีกว่า หนุนอยู่ไหนมา
เดี๋ยวมีกำลังขึ้นครับผม
เดี๋ยวเราติดราวไฟนะ
เดี๋ยวมาดู โอ้หนุนอยู่นู่นวะ <laughs> นู่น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 กำลังไต่เขาขึ้นครับ โอ้โห <laughs> มาแล้วครับนู่นโอ้โหมาแล้วมาแล้ว เมืองโคตรใหญ่อ่ะทุกคนดูดิ
ไหมพี่ใจดีไหมพี่
ฮะ
พี่ใจดีไหม
ใจดีแบบไหนอีก
ไม่จับรถให้ผมหน่อยผมจะเปิดเอาราวไฟมาใส่ละ
เออมันดูแบบไม่เท่แล้วไง
ใช่พี่
มาแล้วมาแล้ว อ้าวจัดเลยทีนี้
เปิดของแต่งครับนี่ โอเคพี่เสร็จละ
นี่แฝดสยองครับแฝด3ครับวันนี้แฝด3
แปดสยอง2 โมงเช้าครับ
เฮ้ยตกใจหมดรถไฟมา
เริ่มเย็นแล้วเนี่ยพี่
เอ้ยอันนี้มันอันนี้แล้วเหรอ4 โมงแล้วเหรอ
ใช่ ถ้าพี่ไปดูใน OBS คือสีจะส้มมากเลยพี่
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเป็นไง ไปแล้วนะทีนี้ไปแล้วนะ
หนุนออกตัวเลยหนุนไปก่อนเลย
ว้าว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 
เราพ่วงเราน่าจะใช้เวลา
นี่เดี๋ยวตามพี่มาเลยพี่รู้จักทางละ
หน้าผมหน้าผมแทบ
ใช่พี่ พี่ไปคุยกันตอนไหนพี่
อุ้ยทุกคนดูดิ
ผมอะไรฮีโน่แต่ด้านนอกอิสุ
<laughs>
เอ้ยก็แค่อีซูซุพันผสม
พวงมาลัยฮีโน่ ไม่ประเด็นคือพี่ว่าจะเอาไอ้คันวิกเตอร์500คันนั้นมาเปลี่ยนหัวแต่ว่าเอ้าพี่กดไปเจอเอ้ามันมีหัว36นี่หว่าพี่ก็เลยกดเปิดให้หมดเลย <laughs> ก็ได้ออกมาตามที่เห็นนี่แหละ
เอ้ย ออกตัวสิ
อะไรของใครบ้างก็ไม่รู้นะเปิดใส่อย่างเดียวครับ <laughs> โอ้โหโคตรแรงอ่ะทุกคน อ๋อใครอ่ะใครอ่ะ
พี่หมายไปนู่นแล้วพี่เบาดิ
ใครวิ่งเข้าปั๊มเมื่อกี้อ่ะ หนุนเห็นอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> มันแหลก <laughs>
ผมเห็นดินลอยได้เมื่อกี้
โอ้โห ดูดิโคตรแรงอ่ะทุกคน แรงจัดแรงจัด
เลี้ยวแรงไม่ได้
อันนี้เรามาแข่งกันได้เลยนะเนี่ย
พี่อย่าว่าแข่งเลยผมติดพ่วงผมตามไม่ทันหรอก
<laughs> พี่ชอบตอนที่มันใส่เกียร์เออพี่ได้รถประจำแล้วนี่คันนี้แหละ
อย่าเลยพี่
แต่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 
เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายตรง ซอยข้างๆร้านค้านะแต่ว่าตอนนี้พี่เลยทางเลี้ยวแล้ว <laughs> พี่เบรกไม่อยู่ <laughs> เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ โอ้โหนี่เราทิ้งฝุ่นไว้เลยนะเนี่ย
โอ้ยเสียเจมส์ไล่ตูดมาแล้วครับ
ไปเละครับทุกคน
โอ้โหมาแล้วมาแล้วเบรกนะเบรกนะระวังเบรกไม่อยู่เบรกเบรกเบรกหนุนหนุนหนุนเบรกหนุนเบรก หนุนเลยหนุนเลย
พุ่งไปแล้ว
หนุนไปแล้ว
เขาเรียกว่าตี
ตีวงตีวงตีวง
เขาเรียกว่าตีโยพี่
โอ้โหตีวง
ตีวงตีวง วงมันเริ่มเลย
ตีวงนี้นึกว่ารถไฟตีวงนะครับ <laughs> เลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้เลี้ยวไม่อยู่โอ้รถหนักจริงครับ
โอ้ยถ้าพี่ว่าพี่หนักผมโคตรหนักเลย <laughs> คนดินเยอะมากเลยพี่ ถ้าพี่ลากลูกนะพี่ถ้าพี่ทำลูกสีลูกมาด้วยผมว่าเท่เนี่ยคันเนี้ย
ใช่ ทำไม่เป็น
เดี๋ยวผมสอนพี่ง่ายกว่าทำตัวแม่อีก
<laughs>
แล้วข้ามสะพานไปแล้วรถไฟมาเสยตูดนะเดี๋ยวก่อน โอ้ย11 นาทีแล้ว
นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายมาตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าอยู่ได้ยินเสียง ข้างขวาเนี่ยเหมือนเสียงใกล้ๆแม่น้ำเสียงรถอ่ะต้องมีคนหลุดแหละหันไปดูอ้าวเสียงหนุนนี่มา
<laughs>
นะอ๋อ
มาแล้วมาแล้วเสียหนุนมาแล้วโน่นสามชาลั่นมาเลยครับ
พี่หน่อยไม่ไม่นู่นเสียเกมไล่ตัวผมอยู่
เอาเหรอ เอ้ยเราจะลอดใต้สะพานได้ไหมนี่
ได้พี่ได้
น่าจะได้พี่ชิว
โอ้โหดูปาดดินไปเลยฟื้บเป็นไงเอ้าหนุนหนุนหนุน หนุนเป็นไรหนุนเป็นไร
ๆเบรกไม่อยู่
หนุนเบรกไม่อยู่เว้ย
ไม่ผมนี่แหละเบรกไม่อยู่ <laughs> สวยเลยสวยสมเลย
นี่นี่นี่บ้านฝั่งขวาเด้อ
เกมปิดไฟหน่อยแหลก <laughs> แหลก
เออ
ที่เราถ่ายรูป บ้านหลังนี้เหรอพี่
ใช่แล้วนี่นี่เดี๋ยวพี่ถอยเข้าไปนะเดี๋ยวได้เบรกก่อนเบรกก่อน เออ ต้องรีบเหยียบดิโอ้โหเรียบร้อย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไปพี่ถอยไปแล้ว
เอ๊ะตรงไหนพี่หลังบ้านเขาเหรอ
เนี่ยข้างๆบ้าน เขาจะต่อเติมบ้านไง
ช่องข้างๆมันเลย
เอ้ย ก่อนจะไปเท เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูก่อน
หารู้
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคนอ้าวทำไมรถไหลอ่ะอ้าวอ้าวอ้าว เอาเฮ้ยทำไมรถไหลวะ เออ
ถ้าพี่เดียวไว้รถก็ไหลพี่
ใช่เหรอ
ใช่
เออมันไหลจริงด้วยอ่ะ พี่งงมากเลย ไม่ถ่ายแม่งแหละ
ถ้าแล้วถ้าล้อตรงมันไหลไหมพี่
<laughs> ไม่ไหล แปลกๆแฮะ นี่เดี๋ยวนะใจเย็นนะ ปืน
นี่มีทั้งดินมีทั้งทรายเอ้ยมีทั้งหิน เอ้ยนี่หินผมเทตรงนี้ดีกว่า
มีทั้งหิน ใช่ เอาหนุนหนุน ลอดกำแพงบ้านเขาซะแล้วเหรอ รถคันหนึ่งเทได้ประมาณ3กองอ่ะทุกคน อุ้ย
ผมรอพี่ออกมาดีกว่าเพราะว่ารถผมไม่ไหวเข้ายาก
บึ้มท้ายตบครับท้ายตบ
อ้าวรถติดอะไรเนี่ย
โอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรา ออกไปรอหน้าบ้านดีกว่า นี่
โอ้ กองมาเลยเลยครับ
สวยจริงอะไรจริงครับผมชอบหน้ามันมากเลยอ่ะไฟเต็มดี
เฮ้ยไหวไหมรถคันนี้
ระหว่างรอเสียเกมเขาขนดิน แล้วก็จะเป็นดิฟรอนะครับผม
มาหนุนรอหนุนออก
โอ้โหเทได้เยอะมากอะพี่
ต้นไม้ต้นเล็กนิด
แมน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 โอ้โหดิฟล้อครับโอ้โหดูดิดูดิ
ต้นไม้ต้นเล็กนิดเดียวโอ้โหชนยังชนติดเลยนะ
สุดยอดอะ แมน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 
เทได้อย่างเยอะอะ
โอ้โห
ดินเราหมดยังเนี่ย
เทไม่ได้แล้วเหรอ
ดินหมดหรือยังอ่ะ
ยัง
ใหญ่เท่าไหร่อ่ะ
เป็นไงทุกคน10 ล้อดิฟครับ
12
10 ล้อดิฟครับผม10 ล้อดิฟ โอ้ my god เกือบหลุด
โอเค
รถไฟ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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนคิดว่าผมจะ
ไปเลยพี่
<laughs> หนุนคิดเหมือนพี่เลยว่ะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> หนุนคิดเหมือนพี่เลยว่ะ <laughs> เฮ้ยเป็นไงทุกคนวานตามรถไฟครับโอ้โหรถไฟวิ่งโคตรช้า แมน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  <laughs> โอ้ยหนุนหนุนหนุน
ปวดลูกครับเดี๋ยวเอาตัวแม่เข้าไปถอยนะครับ
ว้าย
พี่ไหมพี่
เหรอ
อู้ความ อยู่ไหนแล้วพี่ไหม เข้าตามตู
เออ
แมนนี่จี้ตูดรถไฟครับ จี้ตูดรถกระบะมันธรรมดาเกินไปครับ
รถป่าไม้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่ เรามาจี้ตูดรถไฟกันเลยครับโอ้โหสุดยอดเป็นไง
อย่าให้ว่าง
อย่าให้ว่างครับบอกเลย ขับจี้ตูดรถพวกเดียวกันมันน่าเบื่อครับโอ้เสียนุนไปนู่นละ แหมแรงจัด แมนแมนแม
เออพี่รถไฟพี่รถไฟสองขบวน
น ใช่มันมีสองขบวนเอ้ยไอ้เหี้ยไม่สวนมายังไงวะ ไอ้เหี้ย ฮะ
ผมบอกเลยนะ
โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกครับ See you again ครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องทีมงานผมอยู่ด้านล่างคลิปหมดเลยนะครับ
บ๊ายบาย
ก็ฝากด้วยนะครับผม
ไปแล้ว
หนุนผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วหนุน
พี่ ข้ามข้าม
ผมเอาเซิร์ฟมาแล้วพี่
พี่ว่าข้ามไหมพี่ ไอ้ยข้ามเฉยๆเลย